พี่น้องจ๋า เห็ดหยังน้อนี่เนาะ เห็ดเผิ้งเด้นี่เนาะ กินได้บ่น้อ มันขึ้นทุกปีเด้พี่น้อง หลายๆ กำลังขึ้น เห็ดหยังน้อ เห็ดหยังน้อ บอกให้เลย นี่กำลังขึ้น เต็มเลย เต็มเลย เนี่ย เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันนั้นอยู่บ่ฮะ เอิ้นว่าเห็ดเผิ้งหยังเกาะ นี่แหละ พี่น้องจ๋า มีอีกนะ มีอีกเยอะเลย นี่ก็มี เห็ดเผิ้งอะไรนะ เห็ดเผิ้งอะไรนะ เห็นเขาเก็บอยู่ โอ้โห สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า เห็นปะ งามงาม อุ้ย จับแล้วสีแดงหรือเปล่า กินได้ไหมเนาะ มือเรายังไม่ได้ล้างเลย นี่ดอกเล็กมัน อุ้ย เห็นไหมพี่น้อง มีอีกเยอะนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ อันนี้โดนเจาะ โดนเจาะนะพี่น้อง เห็ดอะไร เอ้ย นี่เพียบเลย เสียงรถไฟนะคะ วิ่งมาว่อนวอน กินได้ไหมพี่น้อง กินได้ไหม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เพียบเลยค่ะ เก็บขึ้นมาให้ดูนะพี่น้องจ๋า โอ้ย เลอะเทอะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง มันก็ขึ้นทุกปีนะตรงนี้ แต่ไม่กล้ากินนะ เพราะเราไม่เคยกิน แต่เห็นที่อื่นเขาเก็บกินอยู่ไง แต่เราไม่ชัวร์ เราจะไม่กินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มีเยอะ มีเยอะ บริเวณนี้มีเยอะจ้ะ เห็นไหมนี่ พอแกะออกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องจ๋า